นี่นะคะ ทางลงมาศิวนันท์ฟาร์มนะคะ สถานที่คือน้ำตกถ้ำวงละคร แคมปิ้ง จะพาไปดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตามรถ อีต๊อกไปเรื่อยๆนะคะ จากตรงนั้น เลี้ยวไปตามโอ้นี่ไงเจอแล้วค่ะเห็น เต็นท์แล้ว มีรถมาหลายคันนะจ๊ะเนี่ย ตอนนี้เราจะพาไป ที่น้ำตกถ้ำวงละครนะคะ แล้วก็ เดินผ่านป่าละเมาะมา เล็กน้อยนะคะ ห่างจาก จุดกลางเต็นท์ประมาณ 200 เมตรนะคะ วันนี้ลมหนาวมาวันนี้นะคะนี่ ได้ยินเสียงไหมคะ ที่นี่คือศิวนันท์ฟาร์มนะคะ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรามากางเต็นท์กันที่นี่นะคะวันนี้ แต่ว่าไฮไลท์ของที่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีน้ำตกด้วยนะคะ อาจจะเป็นน้ำตกที่ ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเราไปดูกันว่าน้ำจะ ใสขนาดไหนนะคะ ก็จะมี ป้ายบอกทางมา เรื่อยๆนะคะ จริงๆปั่นจักรยานเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ว่าจักรยานเราผูกไว้ที่ ท้ายรถกระบะแล้ว ขี้เกียจยกมานะคะ ไปตรงไหนเดี๋ยวไปด้านล่างก่อนเนาะ ไปด้านล่างก่อนนะ ไม่รู้ว่า ตรงไหนนะที่เขาเล่นน้ำกัน น้ำก็ใส สะอาดดีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันตรงไหนนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นน้ำตกที่แบบยาวไป นี่ก็โอเคค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดินไปข้างบนอีกนิดนึงเนาะ ไม่น่าจะใช่ตรงนี้นะ แต่เราไป ลองไปทางฝั่งนู้นนะคะเผื่อจะ เจอ น้ำลึกกว่านี้อันนี้ดูน้ำมันตื้นๆนะคะ เราอยากเล่นน้ำ ต้องไปหา มุมใหม่นิดนึง ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ เป็นลำธาร ตื้นๆ น้ำใสดีค่ะโอเคเลยเนี่ย น้ำเขียวมากเลย ก็เดินลัดเลาะตามลำธารมาอีกเรื่อยๆนะคะ เราจะไปที่ ต้นน้ำตกนะคะเราจะไปเล่นน้ำกัน อุ๊บ ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะโห นี่แหละ เราจะเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ วันนี้มาถึงที่แล้วนะคะ ย่างกุ้งค่ะ เราก็ย่างใน กระทะย่างเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้พก ถ่านเตาถ่านมาด้วยนะคะ หอมเหมือนกันนะคะ หอม บรรยากาศแคมป์ตอนกลางคืนนะคะ กินกุ้งนะคะ
ตอนนี้มาตอน
หวานหวาน กุ้งกล้ามกรามนะคะ ซื้อจากร้านชนทิชา อาหารทะเลสดค่ะ <laughs> ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะเนี่ย แซ่บปะ กะสิแซ่บตัวมีขวดเจียวนำ <laughs> น้ำชานะคะ น้ำชา
เพิ่มพลัง
นี่ใช้พลังงานไปค่อนข้างจะเยอะนะคะ